นู่นไปนู่นให้เห็นยาย
เสื้อให้เราเอาเสื้อมาพื้นให้เรา
บ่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 
มานี่ผัดมานี่ก็ได้นี่
เอาน้องผัดจะโฮสเราอยู่นี่
เอา
มานี่
นะ
มือใส่นี้บ่
ก็ได้
เอามือใส่
ละหดมือก็เอาละ
อ๋อ อยู่ดีมีแห้งเลยเด้ออยู่น้ำน้องน้ำหนูนี่ล่ะ
อาซูมเลยข้าวผัดซูม
ให้น้องไงเออลำลำรวย
สุขภาพแข็งแรง อย่าลอยไป
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ลกพักทีมอีด้า
พักไม่อ้อไปอยู่เด็กมื้อเช้าดีกาถ้าเปิ้น
แน่
เจ้าคือเว้าดังเธอเลยนะ
เมื่อเช้านี่ก็ไปอีก
เออ
อ้าว
เขาผัดเห็นยายเปล่า
พอก็เลยเฮามาเฮามือว่าบ่ต้อง
นะ
นานมันหอนเห็นบ่
มันก็เลยหละมันหอน
โพดใหญ่
สาธ
เออ
ุ
ห้ามเด้อห้ามเด้อน้องมาหามะเขือไปแกงแล้วก็บ่มี
ขออยู่ดีมีแรง
ไหวหักเอาเบิด
เอาอันนี้ป้าอ้วนทำไมทรงผมสวยจัง
โอ้ยจะแม่เพิ่นดุ
โอ้ย
อย่าไปยิบไปจ้องดูเราดู
เราออกกำลังกายเลย
หนังโลกเอาแต่หญ้ายุงเอาหญ้ากับพ่อ
เอา สุขภาพแข็งแรงเต้นสามศอกออกสามวาเพิ่นว่า
โหเลยโคตรเชื่อโห
เอาเดินเอาดาวเปล่าวะ
อุ้ยเอาน้ำตาล
ขยอกขยงบ่
โอ้แม่ป้า
อันนอก
เออ เอาเออ
ขยอกเอาเดินเอาดาว
พนักงานเก็บเงินเก็บ
เออ
ยายออมยายอาจ
มัน
สาวมาบ่แม่นเพิ่นไปบุญบ่
ช่วยหน้าหดโหเลยอ่ะ
โอ้ยน้องก็เป็นไอ
หน้าด่าจ้าโทเลย
เอ
เอากิน
ตา
เอาเงินเดือนแล้วตาล
ได้อยู่บ่สำน้ำนี่
นาย
เด้อ
เอา
ยายแก้ว
ฮะ
น้ำจะกินได้บ่สะ
ยายหยุดแล้วเหรอ
ข้าวผัดดีมีแห้ง
บ่กินแล้ว
ป้าผัดเป็นตากล้องอยู่
กินบ่ใส่
รดน้ำ
ยาเคส
น้ำแข็งแล้ว
ส่งน้ำ
จะหายเป็นไร
จิบดู
เอา
จะ
ยาย
แงก
เออ
เออ
อ่า
อย่าสะงอกสะแงกเต้
เอาซอยน้ำเด้ซอยน้ำเออ
ว่ายว่าสิส่งแล้วเราโหดเราอยู่เว้ย
นั่นแหละ
กระเป๋าเงินก็บ่ยอมได้เดี๋ยวนี้
ได้ก็ได้
เอาข้าวผัดไปส่งยายหรือยังไปเร็วไป
ได้อยู่ดีมีแห้ง
ไปตะกล้อง
รดมือยาย
ตะคอกหัวให้หน่อย
เพราะว่า
เอา แก้ว แก้วกิน
ลูกคนโศก
อ่ะ
น้ำน้ำบ่ได้
คนโรคคนภัย
อ่ะไปอันนี้ก็ได้
ร่ำรวยร่ำรวย
โอ้ยก็สิบ่คือกันนะบ่เอา
อ่ะ
แล้วบ่เอาน้ำเย็น
คุณยายคุณยาย
พัดยังอยากกินน้ำนี่น้ำเผาอยู่
เอา ให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรลูก
ให้เรียนหนังสือเก่งๆนะคะ
ยายสุขภาพแข็งแรงสั่นวิ่ง
ยายอ้วงนะ
รอบสนามเลยอ่ะ
<laughs>
เอาสนามนี่ตกใส่
สาธุ
เอากันมาส่งไหมป้า
โหมันเละน้ำ ไม่ เรียนหนังสือเก่งๆหัน
ผู้กำกับ อ่า
ผู้กำกับเฮ้ยป้าอ้วน
ไว้
เออผู้กำกับ
เอาละ
อ่ะไปไป
เอาบัดนี้
ฮะ
ลูกหลานเอ้ยน้องก็มาทำนี้ล่ะ
ก็ได้ซ้ำนี้เนาะ ผู้อื่นก็ยังบ่ทันได้ฮอด
ไปใส่เอาน้ำ
ผู้อื่นก็ยังบ่ทันได้มา
แก้วปานไปรับมา
<laughs> ไอ้
ไปแก้วเป็นวัดเนาะ
ไข่สามมื้อซ้ำไข่สามเดือนวะ
หวย
เหมยจันว่า
ม้วน